สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันในเกม Mourning Tide นะครับ Mourning แปลว่าการไว้ทุกข์ Tide แปลว่า การที่น้ำขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เหมือนอารมณ์ผมหรือเปล่า <laughs> อ่ะโอเคครับ เราไปเล่นเกมกันเลยครับ เกมไม่บอกอะไรเลยนะครับ เราแค่อ่ะลองสำรวจเรือดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อ่ะลองตกปลาดูก่อน โอ้โห ตกแข็งมาก เกมชิลมากเลยครับ ไม่มีอะไรเลย อ๋อ มันต้องลากนะครับ ฟืฟือะ แล้วผมทำอะไรเนี่ย อ๋อ มัน มันต้องอยู่ในวงนะครับ เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป ได้แล้ว นี่ แล้วก็ยังไงต่อ ฮะ แล้วผมเอาไว้ตรงไหน อ๋อ โอเค อีกแล้วมันได้ ได้เลยนะครับ มาใกล้ๆ เป็นภาพแนวสไตล์ พี เอส วัน นะครับ ชึบ สองแล้ว ไหนอะ หรือว่าปลามันซ้ำกัน ก็เลยได้แค่ตัวเดียว โอ้โห บรรยากาศ หวานไปเรื่อยๆ มาเจอละ โอ๊ยโอ๊ยทำไมมันแบบคุมยากนิดนึง เราต้องนิ่งๆไว้นะครับ ต้องเงยด้วย นั่นเงย What? อ๋อ ต้องใส่ ถาด โอเค เรา สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ อุ๊ย ท้องฟ้าเริ่มเป็นสีม่วงหรือเปล่า บรรยากาศ บรรยากาศน่ากลัวใช้ได้นะครับเนี่ย โอเค เจอละ เฮ้ย ปลาอะไรอะ อู้ โอ้โหเสียง โอ้ยเสียง เฮ้ยมันเป็นหน้าคนเหรอ เฮ้ยปลากระเบนที่เป็นหน้าคนเหรอ กลับกลับเลยได้ไหม กลับเลยกลับเลย ค่ำละค่ำละเอาแค่นี้พอได้ไหม ถ้าผมมาตกปลาคนเดียวผมก็หลอนเหมือนกันนะครับ เออ
A few minutes later.
มาแล้ว โอ้อันนี้มัน มันดิ้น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  ดิ้นแรงมาก อ๋อ อ๋อ หลุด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 ขึ้นไปขึ้นไปกับ ปลาอะไร เฮ้ยเสียงอะไรนะ เฮ้ยนี่รอบนี้ปลาหน้าคนเหรอ โอ้โห ขนลุกนะครับเนี่ย อู้ ทะเลสีแปลกๆมากเลยครับ สีแบบโอ้โห สีเหมือนน้ำองุ่นเลยครับ หิวเลย โอ้ยแล้วทำไมน้ำทะเลสีแดงอ่ะ โอ้ยคลื่นเหรอคลื่นเหรอ คลื่นเหรอ คลื่นเหรอ อันนี้ผมตกต่อหรือว่าหรือหรือว่ายังไงดีหรือว่าหลบข้างในดี อะตกตกต่อแล้วกันเราเป็นชาวประมงเราไม่กลัวครับ เฮ้ยแต่นี้มันเฮ้ย อะไรอะไร อะไรอีกแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว ขออีกตัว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  โอ้โหมันแบบดึงอ่ะมันมันดึงเบ็ดนะครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับอันนี้ ตกยากเหมือนกันครับ พอพอมีอะไรมาขวางโอ้ยมา อะไรเนี่ย โอ้โหลังนี้ก็ขวางเลยเกินยกยกได้หรือเปล่า เอาไงดี โอ้ตัวตัวหลังๆนี่เริ่มตกยากนะครับเริ่มแบบ เริ่มดิ้นไม่หยุด อู้ เดี๋ยวโว้ย อู้กลับเลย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 พอละพอละวันนี้ อู้ เดี๋ยวโว้ย มา ไปไหนเรา
Twelve seconds later.
อู้ตัวนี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 ้ตัวใหม่ตัวตัวใหม่ชัวชัวตัวใหม่ชัวชัว โอ้มันมันดิ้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 นแรงมาก ตัวนี้มัน ลูกเล่นมันเยอะนะครับ เราเราต้องอ่านเกมมันครับ ไป ไป มันแกว่งเหลือเกินเว้ย มา อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ อย่าดื้อสิครับ อย่าดื้อเอออยู่นิ่งๆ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 อยู่อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่ โอ้มันคุมยากนะครับเบ็ดมันคุมยากมากเลยให้มัน อยู่ในวงเอออยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ แบบนั้นแหละ อู้ ฮะ คืออะไรอะปิงเหรอครับ อุ้ย ฝนตกเป็นอะไรอะ นี่มันตัวอะไรอะ ฝนตก ฝนตกเป็นอะไรครับ อุ้ยเรา น่าน่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ดูทรงละ รอบนี้ไม่เห็นนะครับว่าตัวอะไร อู้ เสียวโว้ย แล้วมันนิ่งมาก โอ้ย อู้ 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 อะไรอ่ะ อ้า อู้ ขนลุก ขนลุก อู้ ขนลุก อ้าย อ่า คือประมาณว่าทะเลได้รู้ความลับนะครับของชายคนหนึ่งที่แบบพ่ายแพ้ต่อความอิจฉาของตัวเองนะครับ แล้วก็ เขาล่องเรือด้วยความโศกเศร้าแล้วก็รู้สึกผิด ความรู้สึกผิดเนี่ยก็ครอบงำเขาเปลี่ยน เปลี่ยนให้เขาเนี่ยแบบรู้สึกเศร้าหรือรู้สึก เอ่อ กลายเป็นหายนะอะครับ แล้วก็ ภรรยาที่ ไม่ซื่อสัตย์หรือแบบว่าคือคือเขาอาจจะคิดไปเองนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ เขาก็ตัดสินใจที่จะ ล่องเรือไปตามเส้นทางแห่งความโศกเศร้านะครับ แล้วก็ เหยียบย่ำความรู้สึก เสียใจที่ลูกชายตัวเองก็เพิ่งสูญเสียไปนะครับ เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Mourning Tide นะครับ เอ่อ ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะน่าขนลุกแบบแปลกๆนะครับ เพราะว่ามันแบบเหมือน slow burn นิดนึงอะครับ แบบ ค่อยๆทำให้เราคิดไปเองหลอนไปเอง ระหว่างเล่นเกมก็ไม่มีอะไรครับ เราคิดไปเองทั้งนั้นเลย แต่ว่าพอบรรยากาศที่มันกว้าง อ่า กว้างแล้วก็โล่ง แล้วก็เราไม่รู้ว่า เราจะตกได้อะไรบ้างนะครับ แต่แต่ละตัวนี้ก็แบบตัวแรกๆเลยไม่เท่าไหร่ แต่ตัวหลังๆเนี่ยเป็นหน้าคน เป็นปลาหน้าคน ปลากระเบนหน้าคนอะไรแบบนี้ แต่ยิ่งตัวสุดท้ายเนี่ยก็เป็น เอ่อ เป็นเด็กนะครับ ก็แบบ โอ้ย ขนลุกเลยผม เมื่อกี้ เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วครับผม สำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปโหลดกันได้นะครับ กับ Mourning Tide นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold.